สวัสดีจ้าเพื่อนๆสาววันแพ้จะผัดกุ้งกินเนาะ ดูกุ้งเสียตัวใหญ่ใหญ่เพื่อนๆ กุ้งไซส์บิ๊กเลยอ่ะแต่สาวแพ้ต้องผ่านี่สาวแพ้แช่น้ำอยู่เพิ่งจะกลับมาจากทำงานเนาะ แช่น้ำมันจะได้นิ่ม เดี๋ยวสาวแพ้ไปเตรียมหั่นผัก ขอตัวไปล้างผักก่อนเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวจะไปล้าง ผัดกันผัดแบบผัดกะเพราผัดพริกแกงอะไรแต่ไม่ใส่พริกแกงเพื่อนใส่พริกสด มีพริกด้วย มีมะเขือเปราะลูกหนึ่งมะเขือตอแหลสามลูก <laughs> เดี๋ยวไปล้างเครื่องผัดกัน ขาฟักเอาไปแล้วเอาแต่อันนี้ออกมา หั่นผักค่ะเพื่อนๆผัดแบบผัดกะเพราเนาะแต่ใส่ใส่พริกนี่เออพริกสดเพื่อนๆ ผัดใส่กุ้งตำพริกกับกระเทียมผัดเพื่อนๆว่าจะทอดมันกุ้ง กลับบ้านเย็นเพื่อนๆไม่มีเวลา กลับมาก็เหนื่อยนะสามีกินทิ้งไว้ละไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรเนาะ ชีวิตแม่บ้าน หลังเลิกงานเพื่อนๆจ๋าเหนื่อย ใจอะอยากจะทำทอดมันมีถั่วไงถั่วสดมากเลยเพื่อนๆนี่ แช่กุ้งไว้ เดี๋ยวอันนี้ไว้นี่ ใส่ข้าวโพดมันมีข้าวโพดมาเป็นชุดเหรอเพื่อน ก็ไม่รู้จะทำอะไรกินก็ต้องผัดใส่ไปด้วยใส่กุ้ง ใส่ข้าวโพดอ่อนใส่ถั่ว เขามาเป็นเซตอ่ะเนอะ กุ้งรอให้นิ่มแต่สามารถผ่าซี่กันเพราะมันใหญ่ ทำก็เอาไปกินทำงานด้วยจ้ะเพื่อนนะ มะเขือคงไม่ใส่เพราะว่าเดี๋ยวเช้าจะไปกินไปกินกับ น้ำพริก กุ้งมันตัวใหญ่มากเพื่อนๆถ้าผัดอย่างนี้เรากินไม่ไหวนะตัวใหญ่จัดผ่า ผ่าเพื่อนๆ ที่แรกสามแพ้ว่าจะซื้อเอามา ทำกุ้งแช่มันก็ใหญ่จริงๆนะดูดิ มันใหญ่เกินเพื่อน เป็นเป็นกุ้งใหญ่แล้วแพงด้วย แล้ววันนั้นเขาลดราคาห้าสิบเปอร์เซ็นต์สามแพ้ก็เลยซื้อมาตุนในช่องแข็งไว้ ผ่าแล้วก็ยังใหญ่เดี๋ยวขอตัวผ่ากุ้งก่อนนะ มาจับเพื่อนๆสามแพ้เตรียมเครื่องเสร็จแล้วนี่ กุ้งเจ็ดตัวผ่าซีกใหญ่มาก ไม่ผ่าเรากินไม่ไหวนะแล้วก็ ถั่วแล้วก็ ข้าวโพดอ่อนนิดนึง ผัดผัดใส่ไปเถอะเพื่อนๆเอาไปกินทำงานด้วยแล้วก็กินที่บ้านด้วยหิว หิวแล้ว ใส่น้ำมันก่อน หิวแล้วหิวแล้วทำกับข้าวกันเถอะ เหนื่อยมากมายเพื่อนๆจ๋า สาวมันแพ้วใส่พริกเป็นชามเลยเป็นถ้วยเลย ชอบกินรสจัดเพื่อนๆมาใส่พริกก่อนใส่พริกก่อนเดี๋ยวมันจะฉุน สามีนั่งอยู่ ใส่พริกครึ่งกระทะแล้วเพื่อนๆเห็นไหมคะ คนกินเผ็ดอ่ะ <laughs> กินรสจัดเอ้าน้ำมันน้อยไปนิด น้ำมันไง ไปหอมแล้วใส่กุ้งใส่กุ้งเพื่อนๆกุ้ง เปิดไฟหน่อยนะ กิ้วมืดไปเนาะ ใส่กุ้งเพื่อนๆ กุ้งเจ็ดตัวเยอะนะ โอ้สามีทำกับข้าวไว้เลอะเทอะหมด น้ำมันดี กุ้งเจ็ดตัวเยอะมากเพื่อนๆจานหนึ่งเลย จานใหญ่เลย เราอย่าผัดนานนะเพื่อนๆแล้วใส่ผัก เพราะว่ากุ้งมันสุกง่ายเดี๋ยวมันจะแข็ง วันเซลพรมน้ำนิดนึง เพื่อนๆดูสิขนาดกุ้งผ่าซีกนะยังใหญ่มากบิ๊กบิ๊กเลย เนื้อเด้งๆเลยว่าจะเอาไปทำ ตำกินอะไรดิบๆเงี้ยไม่มีเวลาจะกิน แพงมาก อ่ะปรุงกันเถอะเพื่อนๆ ชอบกินถั่วกรอบๆก็ปรุงกันเลย ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยเพื่อนๆ แป้งนัวใส่เข้าไปชอบ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เราชอบเราก็ใส่น้ำตาลจ้า น้ำปลาค่ะ กุ้งเขาสุกง่ายเนาะ ผัดนานไม่อร่อย กุ้งเนื้อเด้งโอ้โห ดูสิเพื่อนๆน่ากินไหม เห็นไหม เสร็จแล้วสามแพ้ปิดเตาก่อนปิดเตาก่อน ไม่ชอบถั่วเละ ปิดเตาปิดเตา ไปค่ะเพื่อนๆตักราดข้าว อาหารสุกแล้ว ตักราดข้าวกันจ้าเพื่อนๆโหมองไม่เห็นผักเลย โอ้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  อันนี้ใช้จานเล็กกินข้าว นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า ผัด พริกถั่วใส่กุ้ง น่ากินไหมจ๊ะเพื่อนๆน่ากินไหมน่ากินไหม น้ำนิดนึง เพิ่มกุ้งหน่อยนะ นี่เลยน่ากินไหมเอ่ย เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆน่ากินไหมไปกินข้าวกับสาวเพลินนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะเพื่อนๆจ๋าบ๊ายบายค่ะ กุ้งผัด เอ่อถั่วใส่ข้าวโพดเขาเรียกผัดพริก นะคะเพื่อนๆบ๊ายบายจ้าน่ากินเนาะ ไปค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ